ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับสนับสนุนโดย Forex for You ครับแนะนำเพื่อนหนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญแนะนำเพื่อน สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ รวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Interstellar Group ถอนเงินไว ได้เงินทันทีเพียง สอง นาที ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาในเรื่องของการรอคอยเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง Interstellar Group นี้ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ฟรี Swap ด้วยนะครับ นักลงทุนใครสนใจ ไลน์ ไอ ดี อยู่ที่ด้านล่างแล้ว แอดไปติดต่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่โบรกโดยตรงได้เลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ ปรับตัวปิดลบ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับปิดลบในวันอังคารขณะที่ดัชนี NASDAQ นั้นร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากบริษัท Oracle ซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ของสหรัฐเปิดเผยผลประกอบการที่ต่ำกว่าคาดการณ์ นอกจากนี้การพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันนั้นยังทำให้ตลาดวิตกกังวลเกี่ยวกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ ก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนสิงหาคมในสัปดาห์นี้ครับ หุ้น Oracle นะครับร่วงลง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แตะที่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน หลังจากบริษัทเปิดเผยรายได้ในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ซึ่งเป็นไตรมาสที่หนึ่งของปีงบการเงินบริษัทอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสองสี่ห้า หมื่นล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งจุดสองสี่เจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์ และยังได้เปิดเผยตัวเลขคาดการณ์รายได้ในไตรมาสที่สองที่ต่ำกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อีกด้วย ผลประกอบการที่อ่อนแอของ Oracle นะครับรวมทั้งผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวสูงในคืนที่ผ่านมา ก็ได้ฉุดหุ้นบริษัทเทคโนโลยีที่ให้บริการคลาวด์รายอื่นๆร่วงลงด้วย โดยหุ้น Amazon และ Microsoft ต่างก็ร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่าน ต่อมามาดูกันที่ข่าวสารของราคาน้ำมันดิบกันบ้างนะครับนักลงทุน สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดพุ่งอีก หนึ่งจุดห้าห้า เหรียญรับโอเปกคาด demand น้ำมันแข็งแกร่งครับ โอเปกคาดการณ์นะครับว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดน้ำมันโลกนั้นจะยังคงขยายตัวอย่างแข็งแกร่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องมาจากสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของประเทศขนาดใหญ่มีความแข็งแกร่งมากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ โดยโอเปกนั้นคาดว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเพิ่มขึ้น สองจุดสองห้า ล้านบาร์เรลต่อวันครับ คุณเอ็ดเวิร์ดโมยานักวิเคราะห์จากบริษัทออนด้าก็กล่าวนะครับว่าสัญญาน้ำมันดิบนั้นพุ่งขึ้นหลังจากโอเปกเปิดเผยรายงานดังกล่าวซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกนั้นยังคงมีแนวโน้มที่แข็งแกร่งและอุปทานน้ำมันจะอยู่ในภาวะตึงตัวมากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ในเบื้องต้นครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาทองคำนะครับทุกท่านปิดลบไปเมื่อคืนที่ผ่านมา สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญเหตุดอลลาร์แข็งกังวลเฟดขึ้นดอกเบี้ยครับทุกท่าน สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะครับก็ปิดลบในวันอังคารที่ผ่านมาโดยตลาดนั้นถูกกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์ซึ่งจะลดความน่าดึงดูดของทองคำขณะที่นักลงทุนนั้นจับตาการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐในสัปดาห์นี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ โดยภาพรวมนะครับราคาทองคำเนี่ยโดนเทขายจากความกังวลนะครับว่าเฟดนั้นอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อในคืนนี้มันมีแนวโน้มที่จะออกมาดีครับทุกท่านยังไงใครเทรดทองคำหน้าบายอยู่ก็เฝ้าระวังกันหน่อยนะขอบพระคุณครับ